ครับ สวัสดีครับ อ่า วันนี้จะมา แนะนำวิธีการต่อลูกลอย เข้ากับ ปั๊มน้ำบาดาล Franklin ครับ อ่า มีคนเคยถามมาว่าวิธีการวายสายเนี่ย โดยต่อลูกลอยเข้ากับตัวมอเตอร์เลย ต่อกันยังไง อันนี้ อันนี้ที่เอามาสาธิตเนี่ยคือเป็นมอเตอร์ปั๊มบาดาล Franklin นะผมไม่ได้เอาตัวปั๊มมา อันนี้ส่วนลูกลอย อันนี้ก็จะเป็นลูกลอยที่มีสอง contact ปั๊ม ปั๊มน้ำบาดาลโดยส่วนใหญ่เนี่ยคือก็จะเอาไปใช้เติมขึ้นแท้งสูบขึ้นแท้งเลย เพราะฉะนั้นลูกลอยที่ เจอไหน อ่าครับลูกลอยที่จะเอาไปใช้เนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องมีอาจจะเป็นสอง contact ก็คือ ในกรณีที่ น้ำเต็มแท้งเนี่ยตัวเครื่องก็จะหยุดการทำงาน ส่วนพอน้ำมันลดเนี่ยตัวเครื่องก็ต้องกลับมาทำงาน เพราะฉะนั้นเราก็มาหา contact ก่อน เอ่อคลิปที่แล้วผมทำเรื่องเอ่อเช็คลูกลอยก็ลองดูจากคลิปที่แล้วก็ได้ แต่เนี้ยผมผมเลือกไว้แล้ว ผมจะเอากรณี น้ำเต็มแท้ง แล้วก็เครื่อง มาทำงานนะเอ้ยเครื่องหยุดทำงานเห็นนะลูกลอยลอย เครื่องหยุดการทำงาน อืม อ่ะอันนี้ลูกลอยตกนะครับ
เครื่องทำงาน
อ่าเครื่องทำงานอ่าอันนี้ ลูกลอยลอยขึ้นเครื่องหยุดอ่ะ วิธีการต่อสายนะครับ นี่ อันนี้คือปลั๊กผมจำลองมานะฮะ ปกติเนี่ยเวลาเราจะให้ตัว ปั๊มน้ำบาดาลทำงานเนี่ยก็คือจ่ายไฟตรงเข้าไปเลยที่ช่อง terminal แอล หนึ่ง กับ แอล สอง เส้นไหนก็ได้สลับกันได้หมดแต่ถ้าเราจะใส่เป็นลูกลอยเนี่ยก็คือ เอา สายลูกลอยนี่นะครับนี่คือสายลูกลอยนี่คือสายไฟเข้านะครับ แอล หนึ่ง แอล สอง จ้ำ คู่ไหนก็ได้เข้ารวมกันเลยอ่า อย่างนี้ครับ อันนี้ผมเทสจำลองให้ดูเฉยๆนะ มันต่อสวิตช์ทั่วไป เสร็จแล้วมันก็จะเหลือปลายสายของลูกลอยข้างหนึ่งกับ ปลายสายไฟเข้าข้างหนึ่งอ่ะเราก็ไปเปลี่ยน เข้าที่ แอล หนึ่ง แอล สอง แทนนะฮะ อ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจำลองดูนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะตั้งลูกลอยไว้ก่อนเดี๋ยวผมลองเสียบเสียบปลั๊กเลยนะครับ นี่ลูกลอยลอยขึ้นเครื่องไม่ทำงานเดี๋ยวคอยดูที่มอเตอร์นะครับ อ่าลูกลอยตก อ่าเนี่ยพอลูกลอยมันตกเนี่ยก็คือน้ำในแท้งมันหมด เครื่องก็จะเริ่มกลับมาทำงานใหม่พอระดับน้ำเริ่มลอยขึ้นอ่าลูกลอยก็เริ่มลอยขึ้นอ่าเครื่องก็หยุดการทำงาน นี่ครับ โอเคก็ขอจบคลิปการต่อลูกลอยเข้ามอเตอร์เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ